Mazda หก อี ซีดานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดตัวที่ยุโรปขับขี่ไกล ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร Mazda หก อี ถือเป็นเวอร์ชันยุโรปของ Mazda อี แซด หก รถซีดานไฟฟ้าขนาดกลางที่ถูกเปิดตัวในงานปักกิ่งมอเตอร์โชว์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยยังคงพื้นฐานจากเวอร์ชันจีน แต่ Mazda ระบุว่ามีการพัฒนาสมรรถนะการขับขี่และฟังก์ชันการใช้งาน เพื่อให้เหมาะสมกับลูกค้าชาวยุโรปโดยเฉพาะ Mazda หก อี ถูกพัฒนาร่วมกันระหว่าง Mazda และฉางอันออโตโมบาย ซึ่งถือเป็นความร่วมมือที่ถูกก่อตั้งมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี โดยยังคงไว้ซึ่งดีไซน์โคโดและสมรรถนะการขับขี่อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า และห้องโดยสารอัจฉริยะจากฉางอัน รูปลักษณ์ภายนอกของ Mazda หก อี ถูกออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับคูเป้ มาพร้อมประตูแบบไร้กรอบหน้าต่างทั้ง สี่ บาน ซึ่ง Mazda ระบุว่าสามารถผสานเสน่ห์ของรถยนต์เข้ากับเอกลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัว ทั้งยังมีการปรับจูนระบบเบรกและช่วงล่าง เพื่อให้ตอบสนองผู้ขับขี่ที่เป็นหนึ่งเดียวตามหลัก ด้านหน้าของ Mazda หก อี ติดตั้งไฟแบบ Signature Wing รอบกรอบกระจังหน้า และสามารถใช้เป็นไฟแสดงสถานะขณะชาร์จไฟได้ ส่วนไฟท้ายเป็นแบบยาวเพิ่มความสะดุดตา ฝากระโปรงถูกตกแต่งด้วยอักษร Mazda แทนที่โลโก้แบบเดิม เสริมด้วยสปอยเลอร์ไฟฟ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนที่มีความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารติดตั้งหลังคากระจกพาโนรามิกที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่ง สามารถเลือกการตกแต่งได้สองแบบคือ ทาคุมิ ที่มาพร้อมหนังสังเคราะห์สีดำหรือสีเบจ และทาคุมิพลัส ที่ถูกตกแต่งห้องโดยสารด้วยวัสดุหนังแนปป้าสีแทน ห้องโดยสารยังถูกติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว และหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว พร้อมระบบ Head-Up Display แบบเสมือนจริง ขณะที่ห้องเก็บสัมภาระท้ายมีขนาด สามร้อยสามสิบ ลิตร และที่เก็บของใต้ฝากระโปรงหน้าขนาด เจ็ดสิบ ลิตร Mazda หก อี มีแบตเตอรี่ให้เลือก สอง ขนาด เริ่มต้นที่ขนาด หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางขับขี่ สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร กำลังไฟสูงสุด สองร้อย กิโลวัตต์ ระยะเวลาชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ยี่สิบสอง นาที หรือชาร์จเพียง สิบห้า นาทีจะได้ระยะทางสูงสุด สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา เจ็ดจุดหก วินาที ส่วนรุ่นแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง มีระยะทางขับขี่ไกลขึ้นเป็น ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร พร้อมปรับลดกำลังสูงสุดมอเตอร์ไฟฟ้าลงเหลือ สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช้ากว่าเล็กน้อยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด วินาที ชาร์จด่วนจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สี่สิบห้า นาที โดยทั้งสองรุ่นมีแรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังทั้งคู่ Mazda หก อี มีกำหนดเริ่มวางจำหน่ายที่ยุโรปในช่วงฤดูร้อนปีนี้ ก่อนจะขยายไปยังตลาดสหราชอาณาจักรภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่าลืมติดตามช่องเพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ